แบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้น้องลิเดียให้กำลังใจน้องๆหน่อย คือเด็กๆหลายๆคนนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ร้องเพลงแค่เป็นงานอดิเรกแหละ อย่างน้อยในใจมันฝันเหมือนกันว่าวันหนึ่งเราจะเป็นเหมือนพี่ลิเดียได้ไหม ใครจะไปรู้พี่ลิเดียต้องสู้กับอะไรมาบ้าง ใช่ไหมครับ บางคนเนี่ยเกิดมาพร้อมแล้วพี่ลิเดียไม่ได้เกิดมาพร้อมเลยด้วยซ้ำต้องสู้อะไรมาเยอะมากกว่าจะมายืนถึงตรงนี้
เยอะมาก
ลองคร่าวๆนิดนึงว่าเจอกับอะไรมาแล้วถ้ามีใครคนหนึ่งอยากจะเป็นพี่ลิเดียเนี่ย ต้องทำใจยังไง ต้องสู้กับอะไร หรือต้องมุ่งมั่นยังไงบ้าง
ก็เรียกว่า step แรกที่จะต้องต้องมาสู่ตรงนี้เลือกถูกแล้วนะคะเรียนกับคุณหนึ่งนะคะ <laughs> มามาถูกมาถูกแล้วนะคะขั้นแรกนะคะแล้วก็ขั้นที่สองนี่ก็มั่นใจในตัวเองอย่าท้อเพราะว่าตอนตอนเรียนตั้งแต่สิบขวบเนี่ยก็เรียนมาหลายปีเรียนมาประมาณเกือบสิบปีเกือบ
ช่วยโปรโมทนะ โอเค
เกือบสิบปี
เกือบสิบปีกับคุณหนึ่งนะคะก่อนก่อนที่จะได้ส่ง demo เข้าไปแล้วก็ได้
เทส
ได้ใช่ไป test
ใช้เวลาอยู่พอสมควร
นานมากก็เราไปหลายค่ายมากก็มีเราไปเหมือนไปคล้ายๆเหมือนประกวดแต่ไม่ได้ประกวดอะคือเข้าไปหาในค่ายไปหาโปรดิวเซอร์
ส่งไปกี่ demo พอจำได้ไหม
เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันค่ะก็คือส่งก็
สิบ
ดังตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่
เกินน่าจะเกินสิบ
ใช่ตั้งแต่เด็กๆเลย
เด็กๆตั้งแต่เด็กๆเลย
คิดดูนะครับแล้วสำหรับใครที่กำลังจะก้าวมาทางนี้ ไอการที่คุณขึ้นสิบเวทีแล้วคุณไม่ได้รางวัลเลยไม่ใช่เรื่องแปลก นี่ยื่นไปแล้วไม่ไม่ได้เห็นคนดูด้วยว่าเขาชื่นชอบเราไหม
ใช่
เรายื่น demo ไปเนี่ยแล้วเขาก็ไป อมพนำอะไรกันอยู่ในห้องประชุมก็ไม่รู้ เราไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น แล้วก็นั่งเงียบๆอยู่ที่บ้านนั่งใจเต้นตุบๆอยู่ที่บ้านว่าเขาจะสนใจฉันไหม แล้วมัน มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากมากๆใช่ไหมความรู้สึกตรงนี้แล้วถึงเวลาเสร็จเนี่ยมันหายไปหายไปครั้งที่สองหายไปครั้งที่สามสิบกว่าครั้งท้อไหม
ท้อไหมก็ ก็มีบ้างนะคะก็เราก็เหมือนกับว่าเออช่วงนั้นเราก็มีเรียนด้วยหาโอกาสให้ตัวเองก็สมมติมีแบบ โอกาสอะไรที่เราสมมติเรียนเด็กก็มีเรียนเปียโนเรียนเล่นฟลุตเล่นแซกโซโฟนอะไรเงี้ยเราก็หาโอกาสให้เราหาความรู้ให้เราเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบคืออาจจะมีท้อบ้างแต่ก็อย่าอย่ายอมแพ้อะไรเงี้ยเราก็ทำ
อย่ายอมแพ้คำนี้สำคัญมากใช่
ทำไปเรื่อยๆจน
แล้วอย่างหนึ่งผมอยากจะบอกเด็กๆทุกคนเลยนะครับว่าการที่เรากำลังรออะไรอยู่
ใช่
ไม่ใช่รออย่างเดียว เราต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วย เราไม่รู้เลยว่าโอกาสจะวิ่งเข้ามาชนเราเมื่อไหร่
คือไอไอการที่จะเข้ามาเป็นเหมือนมาออกเทปอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็ยากแล้วแล้วขั้นต่อไปในการที่เป็นศิลปินยากยิ่งกว่าเพราะบางทีเนี่ยค่ายเพลงเขาก็ไม่สามารถจะเตรียมตัวเราให้พร้อมขึ้นเวที CONCERT ใหญ่ๆแล้วก็มีคนดูเป็นพันๆเป็นหมื่นคนอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ความสามารถตัวเองด้วยว่าต้องต้องหาความรู้ว่าเออเราจะเตรียมท่าเต้นยังไงเราต้องซ้อมเยอะขนาดไหนเรามีทีมงานเยอะขนาดไหนแดนเซอร์กี่คนบางทีก็สองคนบางทีสี่คนบางทีเป็นสิบกว่าคนอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูว่าเออเราต้องเตรียมตัวขนาดไหนเพลงต้องซ้อมขนาดไหนมันก็มีรายละเอียดเยอะในในขั้นตอนการทำงานด้วยค่ะก็คิดว่าคืออย่าอย่าอย่าท้อตั้งใจทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
น้องๆที่ถูกคุณแม่ส่งไปเรียนบัลเล่ต์เอ่ยเรียนเต้นรำเอ่ยเรียนเปียโนเอ่ยแล้วก็บอกว่าแม่ขาหนูจะจุกอยู่แล้วค่ะความรู้ที่หนูเพิ่งได้รับมาอย่าเหนื่อยเลยนะครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งเราได้งานขึ้นมาโอกาสวิ่งชนเราเราต้องทำอะไรบ้าง ใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้ในระหว่างทำงาน เหนื่อยยิ่งกว่าตอนที่กำลังเรียกว่าขึ้นไปเป็นดาวเนี่ยว่ายากแล้วนะแต่ให้อยู่บนนั้นเนี่ย ยากกว่าไหมผมว่าการที่อยู่เป็นจุดเด่นเป็นที่สนใจของคนทุกคนมองเนี่ย มันต้องระวังอะไรอีกเยอะเลย ชีวิตส่วนตัวหายไปไหนหรือว่าชีวิตเราจะดำเนินยังไงยังกินข้าวเหมือนเดิมได้ไหมยังคิดเหมือนเดิมยังพูดเหมือนเดิมได้แค่ไหน ลำบากไหม
ก็ มันก็ได้อย่างเสียอย่างอะค่ะคือเราเราได้งานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็อาจจะเสียความเป็นส่วนตัวเวลาเราไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็ได้อย่างเสียอย่าง
เวลาที่ลิเดียท้อพูดถึงเวลาที่แบบเราเจอเหมือนว่าระหว่างที่อ่ะไอตอนที่พยายามจะยื่น demo ไปหาใครนั่นคือเราต้องบิวตัวเองอยู่แล้วล่ะว่าถ้ามันเงียบไปเราต้องทำใหม่แล้วก็ยื่นเข้าไปใหม่ ใครเป็นกำลังใจ บอกตัวเองยังไงว่าฉันต้องทำอีกฉันต้องทำอีก
ก็ คุณหนึ่งก็คอยช่วยตลอดค่ะคือคือถ้าเขาเงียบไปก็ทำใหม่ทำใหม่ไปเรื่อยๆอะค่ะคุณหนึ่งก็จะคอยช่วยเดียตลอดแล้วก็ทางครอบครัวเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อันดับหนึ่งเลย จริงๆครอบครัวสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
อืมแล้วตอนแม้กระทั่งตอนเวลาทำงานเคยเจอปัญหาท้อไหมแบบเพราะว่าฉันไม่เคยทำทำไมฉันต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋อ ปัญหาของเดียเยอะมากค่ะ
เยอะมากใช่ไหม
โอ้โหในในในชีวิตวงการบันเทิงนี่เอ่อตั้งแต่หมอกิจ confirm นะคะมาเต็มไปหมดนะคะข่าวอะไรก็เยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นก็สู้ต่อไป
รันมาบอกให้ผม เออ
<laughs> ไม่ยอมแพ้
สู้ต่อไปไม่มีคำไหนแล้วนอกจากคำว่าสู้ต่อไป
ใช่สู้ต่อไปค่ะคือมันเจออะไรมาเยอะมากคืออย่างที่บอกคือก่อนก่อนที่จะเข้ามาเป็นศิลปินหรืออะไรเงี้ยโอเคมันก็ยากใน
มันก็ยากละ
ในแบบนึงแต่พอเข้ามาทำงานแล้วมันก็จะเจออุปสรรคที่ใหม่กว่ามันมันไม่มีเหมือนกันเลยอะค่ะ
แต่ผมว่าไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่เป็นอุปสรรคสิ่งที่เป็นเป็นเหมือนเป็นความร้ายกาจของชีวิตมันทำให้เราโตขึ้นมา
ก็มันทำให้เราเรียนรู้ที่จะแก้ไขสถานการณ์ค่ะถ้าในอนาคตเราเจอแบบนี้เราจะทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ค่ะ
เนาะ อ่า เข้มแข็งขึ้นไหม
ก็ต้องเข้มแข็งนะคะยืนยืนอยู่วงการบันเทิงนี้ก็ต้องเข้มแข็งค่ะมันเจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากค่ะ
เคยแอบร้องไห้คนเดียวไหมว่าเราเจอปัญหาเยอะ
ก็มีบ้างค่ะมีบ้าง
ทำไงอ่ะ
ก็ก็ค่อยๆแก้ไขไปอะค่ะทุกอย่างก็มีทางออกอะค่ะทุกอย่างมีมันต้องแก้ไขได้
ร้อง อื ม มีเด็กๆอยากถามอะไรพี่ลีเดียไหมครับว่า อยากรู้พี่ลีเดียทำอะไรยังไงเรียนที่ไหนแล้วตอนนี้ทำอะไรหรือว่าเวลาได้งานมาวิธีจะจัดงานเวลาเจอเพลงมาแล้วเราอยากจะร้องเพลงในแต่ละเพลงพี่ลีเดียมีมีวิธีการตีความของเพลงหรือส่งความหมายเพลงหรือจะทำงานการบ้านกับเพลงนั้นยังไง พอให้เป็นความรู้ให้กับน้องๆ
ของได้คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการวอร์มเสียงให้พร้อมเวลาก่อนขึ้นเวทีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ก่อนขึ้น CONCERT เวลาเดียทำงานเนี่ยก็จะ ต้องต้องพักผ่อนให้เยอะๆค่ะถ้าถ้าเรานอนไม่พอเราไปออกงานปุ๊บทำยังไงก็ได้แต่เสียงมันก็แหบเหมือนเดิมเราก็ต้องพักผ่อนให้พอดื่มน้ำให้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก่อนขึ้นเวทีแล้วก็เอ่ออาจจะไล่สเกลอะไรเงี้ยทำให้เราเราวอร์มเสียงให้พร้อมก่อนที่จะขึ้นไปร้องค่ะไม่งั้นเสียงมันก็ไม่มาขึ้นไปร้องก็ไม่เพราะค่ะ
และที่ทุกคนเจอตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นเวที
ของเดีย
แก้แก้ไขยังไง
แก้ไขไม่ได้ค่ะ <laughs> แก้ไขไม่ได้ค่ะทุกวันนี้เดียก็ยังตื่นเต้นอยู่สติแตกทุกครั้งก่อนที่จะขึ้นเวทีค่ะแก้ไขไม่ได้
ก็ยังตื่นเต้นอยู่
ก็ต้องทำใจค่ะคือเราอาจจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมว่าเออเราจะได้ไม่ไม่มีผิดพลาดคือได้คิดว่าการที่เราตื่นเต้นเราตื่นเต้นเพราะว่าเรากลัวว่าจะทำอะไรผิดสำหรับเดียนะคะกลัวว่าเฮ้ยเราจะลืมเนื้อเพลงหรือเปล่าจะลืมท่าเต้นไหมเราจะลืม
ต้องทำใจ
blocking ไหมว่าต้องเดินไปจุดไหนของเวทีตรงส่วนไหนของเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าต้องซ้อมให้เยอะๆให้เรามั่นใจที่จะขึ้นไปแล้วก็ทำให้ได้เต็มที่ค่ะแต่เรื่องตื่นเต้นนี่มันมันต้องมีตลอด <laughs> ค่ะ
อ่ะ
จริงๆแล้วนี่วันนี้ลิเดียตั้งใจจะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ แต่เผอิญวันนี้เสียงไม่ค่อยสบายนะครับ
ใช่เพราะว่าเดียเพิ่งกลับมาจากจากยุโรปค่ะที่นู่นหนาวมากหิมะตกแล้วกลับมาถึงนี้แล้วอากาศปรับตัวไม่ทันนะก็เลยเสียงแหบ
น้องเดียก็เลยฝากเขาไว้ว่าขอฝากเอาไว้เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาร้องให้
ค่ะ
มากกว่าหนึ่งเพลง
<laughs> ได้ค่ะ
<laughs>
แต่มีข้อแม้ว่าคุณหนึ่งต้องขึ้นมาร้องคู่
อ๋ออันนี้ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
อันนี้น่ากลัวหน่อยนะ เพราะคุณหนึ่งมักจะใช้ costume คนเขา
เดี๋ยว
เขาจะมีแบบ costume เยอะมากอุปกรณ์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดียแต่งด้วยค่ะ <laughs> ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ได้ งั้นสุดท้ายนี้ให้น้องเดียฝาก อะไรไว้กับ
ฝากให้น้องๆฝากให้พี่ๆทุกคนว่าอย่างไรหรือจะฝากตัวเองไว้กับทุกคนเอาเลยอยากฝากอะไรฝาก
เพื่อนๆน้องๆพี่ๆเพื่อนๆ คุณป้าคุณอาทั้งหลาย
ก็ดีใจนะคะที่ได้เห็นทุกคนได้มาเอ่อเรียนร้องเพลงกับคุณหนึ่งนะคะเดียก็ มั่นใจว่าคุณหนึ่งเขามีความรู้เยอะที่สามารถจะถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ทุกคนได้นะคะก็อย่างเดียเรียนมาเดียก็ได้ความรู้เยอะแล้วก็ที่เป็นทุกวันนี้ก็เพราะคุณหนึ่งไม่เคยเรียนกับครูคนไหนเลยนะคะจากเรียนกับคุณหนึ่งมาสิบปีจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นคือมีผลงานทุกอย่างก็เพราะคุณหนึ่งก่อนที่จะออกเทปหรือว่าจะอะไรก็จะโทรถามให้คุณหนึ่งร้องแบบนี้ดีไหมจะเอื้อนตรงนี้ดีไหมอะไรเงี้ยก็ก็ยังมีโทรมาถามอยู่นะคะก็ดีใจค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนตั้งใจอย่าอย่าท้ออย่าตั้งใจหาโอกาสให้เราเองตัวเราเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็
อ่าขอบคุณลิเดียมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ อยากถามคำหนึ่งรักลิเดียไหมครับ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ พร้อมไหมเนี่ย สำหรับโชว์ชุดต่อไปพร้อมนะครับ เต็มที่นะจ๊ะ มีซุปเปอร์สตาร์มาแบบชื่นชมผลงานคุณในขณะนี้แล้ว แกล้งสร้างบรรยากาศให้เครียดกันเล็กน้อย เราต้องใช้ ต้องใช้ stand ไมค์หรือเปล่า?